สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Victory Bike ด้วยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้เรามาชมคลิปกันเพลินๆแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวเราจะขี่ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เป็นขากลับบ้านนะครับ เอาแล้วคุณเกียร์พลังใบเราเปิดแล้วนะ ไปนู่นแล้ว ตามเขาหน่อย เขาบอกว่าอยากได้คลิปสวยๆนะ จัดไปดิ ก็คันข้างหน้าก็เป็น MT09 เช่นกันนะครับ ของคุณเกียร์พลังใบนะ อันนี้เป็นสีดำนะ เป็นท่ออาคาแท้นะฮะ เขาโม้ผมไว้ว่าของแต่งเป็นแสนนะฮะ สั่งมาจากเมืองจีนอู่ฮั่นนะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราขับตามไปถ่ายคลิปนะ เดี๋ยวขอปรับกันสะบัดแป๊บหนึ่ง เขาเริ่มขับเร็วแล้ว ก็คลิปนี้ก็มาชมลีลากันไปนะฮะ มาชมวิวชมบรรยากาศนะฮะ ขับกันชิวๆสบายๆนะครับ ก็คันสีดำข้างหน้านี้ครับ เป็นท่ออาคาโปวิกนะครับ เป็นท่อแท้เลยนะ ของผมนี่เป็นท่องานไทยนะครับ ท่อ เอส ซี จะลั่นๆหน่อย ของแท้มันจะนุ่มๆหน่อยนะครับ ไม่ลั่นมากแต่นุ่มและเพราะนะ ของผมนี่จะแสบๆหน่อย เขาเรียกแบบแสบหูนิดนึงนะ เสียงจะลั่นๆนิดนึง ไปชมลีลาของเขากัน ข้างหน้านี้จะเป็นโค้งขวานะครับ นี่ดูลีลา อ่า อุตส่าห์บอกว่าจะตามถ่ายคลิปนะฮะ อย่าขับเร็วมากนะครับ ไปนู่นอีกแล้วนะ บิดตามก่อน นี่ดูลีลาเขาโอ้โหโอ้โห
Wow.
ลงองศารถเยอะใช้ได้เลยนะ ดูโค้งนี้โค้งซ้ายนี่จะทำองศาได้เยอะนะ ดูเขาโอ้โห อ้าวเอามือลากพื้นแทนนะฮะ อะไรวะเนี่ย นี่ยกนิ้วยกนิ้วนี่ยกคืนไปเอาไป ก็ขับกันชิวๆนะครับไม่เร็วมากแต่ว่าเน้นบรรยากาศสวยๆนะครับ ตอนนี้ผมขับในโหมด B นะครับ Traction สองนะฮะ คันข้างหน้าเนี่ยเขาชอบขับโหมด Standard นะฮะแล้วก็ Traction สองนะ ก็มันเป็นเรื่องของสไตล์การขับนะที่ไม่เหมือนกันเนาะ ผมชอบแบบคันเร่งนวลๆนะคันเร่งแบบ อารมณ์เหมือนสี่สูบ อ่ะก็ออกมาแล้วนะครับ หมดทางแล้วหมดทางทางดอยแล้ว ก็เป็นถนนปกติแล้วนะครับ นี่นี่ดูดูดู ทำอะไรวะ ลีลาเยอะจริงคนนี้ อะไรของเขาเนี่ย ก็เล่นกันขำๆนะ ทีมเราเนี่ยเป็นสายชิวๆนะครับไม่ยกล้อไม่ปาดหน้านะขับกันชิวๆสบายๆนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปจอดรอเพื่อนๆที่ปั๊มน้ำมันกันนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศดีไม่มีฝนนะมีแต่แดดนะครับก็จะร้อนๆนิดหนึ่งนะแต่ว่าถ้ามันร้อนๆแบบนี้รถก็จะหนึบดีนะฮะเกาะถนนได้เยี่ยมนะ แต่ถ้ามันไหนฝนตกก็ขับแบบช้าๆไปเลยนะ ก็ขับชิวๆระหว่างรอเพื่อนๆด้านหลังนะครับ มีกลุ่มเพื่อนๆอีกประมาณ สี่ห้า คันนะครับ น่าจะมาถึงกันละ ก็ตอนนี้ถึงปั๊มน้ำมันแล้วนะครับ ก็น่าจะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านมากๆครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย